สมาคมฌกสอสม แจ้งแผนการหักเงินรอบเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอจะมาแจ้งแผนการหักเงินของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งสมาชิกตอนนี้ก็จะมีทั้งอสสอสม คู่สมรสและเจ้าหน้าที่นะคะ ตอนนี้จะมีสมาชิกอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ คนค่ะ สมาชิกแต่ละคนจะถูกหักเงินในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จำนวนเงินที่จะหักของเดือนนี้ สามร้อยหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ รายการหักเฉพาะอสมที่สมัครใหม่นะคะ เป็นเงินค่าบำรุงรายปีกับเงินค่าสมัคร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ เดือนนี้มีคนเข้าใหม่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คนนะคะ รายการต่อไปเป็นชุดหักย้อนหลัง หมวดค่าบำรุงนะคะ ก็จะเป็นค่าสมัครของอสม หนึ่งร้อย บาท ยังมีคนที่ค้างอยู่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน เป็นค่าบำรุงสมาคมอสม ยี่สิบห้า บาท ยังมีคนที่ค้างอยู่ สี่ร้อยสิบหก คนค่ะ รายการต่อไปเป็นค่าสมัครและค่าบำรุงของคู่สมรสและเจ้าหน้าที่นะคะ รวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ ยังมีคนที่ค้างอยู่ หกพันแปดร้อยสี่สิบแปด คนค่ะ ชุดต่อไปเป็นการหักย้อนหลังชุด สาม เดือนนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชุดค่ะชุดที่ สิบสองทับหกห้า นะคะ ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็นเงิน แปดร้อยสามสิบ บาท สิบ สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ หรือคนที่ยังหักไม่ได้ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คนค่ะ ชุดที่ หนึ่งทับหกหก นะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนเงิน แปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท หกสิบ สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ หนึ่งพันแปดร้อยสอง คนค่ะ เป็นชุดที่ สองทับหกหก ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนเงิน เก้าร้อยสามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ยังค้างอยู่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปด คนนะคะ ชุดที่ สามทับหกหก ตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท หกสิบสอง สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ ห้าพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด คนค่ะชุดต่อไปเป็นการหักย้อนหลังรายเดือนนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า รายการค่ะ รายการที่หนึ่งก็คือหักย้อนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบเก้า คน ของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจำนวนเงิน สามร้อยยี่สิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ สามหมื่นแปดร้อยยี่สิบเก้า คนค่ะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกยอดหัก สามร้อยยี่สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ยังมีคนที่ค้างอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คนค่ะ ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองร้อยแปดสิบสอง บาท หกสิบ สตางค์ คนที่ค้างอยู่ก็ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ด คนค่ะ ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองร้อยหกสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ หกพัน สามร้อยหกสิบห้า คน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะหัก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ยังมีคนที่ค้างอยู่ แปดร้อยยี่สิบเก้า คน เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองร้อยแปดสิบสอง บาท ยังมีคนที่ค้างอยู่ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองร้อยสี่สิบสี่ บาท ยังมีคนที่ค้างอยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนค่ะ ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองร้อยเก้าสิบแปด บาท ยังมีคนที่ค้าง เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนค่ะ ของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สามร้อย บาท ยังมีคนที่ค้างอยู่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ ยังมีคนที่ค้างอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเช่นเดิม แต่คนที่ค้างน้อยกว่านะคะ สองร้อยสี่สิบสาม คนเองค่ะ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองร้อยสามสิบเจ็ด บาท คนที่ค้างอยู่ก็ สองร้อยหกสิบ คนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คนที่ค้างอยู่ก็ สามร้อยสี่สิบแปด คน เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเงิน สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ